นี่เดินเดินเดิน ตกท่อนะตกท่อนะตกท่อนะ มันจะเลี้ยวไปดูบ้านเขาไม่มีใครอยู่ เลยเดินมา เดินเดินเดิน มาเดินออกมา เดินออกมาเร็ว มาทางนี้ ออกมาออกมา เดินอ้อมมา เร็วๆเดินมาเร็วๆเดินมาเร็วๆ เดินให้ไวเร็วเดินเร็วๆเดินเร็วๆ เดินมาเร็วๆเดิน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  ไปเร็ว เดินแวะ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 ตลอดอ่ะ <laughs> แวะทุกบ้าน รู้จักทุกบ้าน <laughs> ไปเข้าบ้านเลี้ยว เลี้ยวเข้าบ้านกันเร็ว เลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเข้าบ้าน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยแล้วเลยบ้านแล้วนะ เลยบ้านแล้วจะไปไหนอีก ฮะไอ้อ้วนจะไปไหนอีก ฮะจะไปไหนอีก มันเลยบ้านแล้วนะ ไปเข้าบ้านเถอะ ไปเร็ว เข้าบ้านเถอะ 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 เลยบ้านแล้ว เลยบ้านแล้ว ไม่ไปแล้ว เข้าบ้านกัน มาไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พอแล้วเร็วไป ไปเอาโทรศัพท์ด้วยเร็วเข้า เดี๋ยวเขตโทรมา เดี๋ยวเขตโทรหา <laughs> เร็วเร็วไปเอาโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวเขตโทรหา เร็ว ไหนใครบอกว่า dukdik จะอะไรนะลูก อะไรคะ ไปเถอะเข้าบ้านเถอะไม่ไปแล้ว เร็วไม่ไปแล้วเร็วเข้าบ้านกัน เร็ว ไป ไปเข้าบ้านเร็วไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านไปเร็วอ้วน อ้วน อ้วน เข้าบ้าน อ่ะดูมันดื้อไหมดูมันดื้อไหม เร็ว ไปเข้าบ้านกัน เร็วเข้าบ้านกัน <laughs> เร็ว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 แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะแม่ไม่รอนะแม่ไม่รอนะ ไม่รอไม่รอไม่รอแล้วไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว เร็วเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนบ้านหนูอยู่ไหนไปเข้าบ้าน เออเก่งมากเก่งมาก เอาไปเร็วเข้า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 